สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไม่ได้ยกมือไหว้อีกอ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะป้าใส่ชุดนี้ทำไมทำไมอ้วนคักอ้วนขาครับ มีน้องก็ต้องกินเยอะต้องบำรุง เรามาแกะของกันค่ะแม่เวียเรามาแกะของ เรามาแกะอะไรดีเนาะมาดูกันค่ะ มาลุ้นด้วยกันค่ะ
แกะอะไร
โอ้ยหนอแพ็คนะแพ็คห่อใหญ่มาก โอ้ยมูดดี้จะไปใส่หางใส่พี่เขาทำไมลูกฮะมูดดี้นั่งลงก่อนค่ะมูดดี้นั่งลง นั่งลงก่อนครับคนเก่งของหมามีนั่งลงครับ เอออ๋อสาหร่ายสาหร่ายทอดจากเชียงใหม่เจ้าหนึ่งสองถุงสามถุงพุดดี้สี่ถุงห้าถุงหกถุงหกถุงบอสเดี๋ยวจะชิม เดี๋ยวชิมให้เบิ้งหน่อยชิมให้เบิ้งขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะมาชิมให้เบิ้งเด้อ
อืมก็
กรอบไหม
อืม
อันนี้ขอชิมเบิ้งนะคะอืม
ห้าสิบบาท
ฮะ
ห้าสิบบาท
อืม
ตั้งโตเลย
ฮะ
ตั้งโตเลย
พัสดุนี้เป็นพัสดุที่จี๊ดส่งมาจากเชียงใหม่เองค่ะ เพราะว่าจี๊ดสั่งจี๊ดซื้อสาหร่ายอ่ะ แล้วมันไม่สามารถโหลดใต้เครื่องได้ค่ะ เพราะว่าจี๊ดกลัวมันพังจี๊ดกลัวมันหัก เพราะว่าจี๊ดเลยไม่อยากใส่กระเป๋าจี๊ดก็เลยเอ่อนั่งลงครับ นั่งลง นั่งลง
ค่าส่งเท่าไหร่นะ
จี๊ดก็เลยเอ่อ
ถ้าบาทร้อย
ถือโอกาสส่งมาค่ะส่งมาที่ร้านส่งวันหนึ่งถึงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่น่าจะยาหรอก มากินเอง
แล้วมันเขามาถึงก่อนจี้อีก แล้วเวลาเราเอาขึ้นเครื่องอ่ะ มันต้องกดใส่กระเป๋าหน้าฟ้า มันก็เลยหัก เราก็เลยเลือกที่จะส่งมาที่บ้านเราเอง ไม่มีใครส่งมาให้นะคะ มีหลายคนที่อยากส่งของมาให้กินแต่ไม่รับค่ะ ไม่ใช่ว่าหยิ่ง แต่หนึ่งเกรงใจค่ะ ก็เลยไม่รับดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า
ได้รู้
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ก็เอาเป็นสาหร่ายกรอบของเชียงใหม่ อ่ะลูกอ่ะ มูดกินทุกอย่างค่ะกินผักกินนู่นกินนี่ทุกอย่าง อันนี้ที่ได้มา ที่ซื้อมาห้าร้อย ได้มาหกสิบแพ็คค่ะ ได้มาในหกสิบแพ็คที่ก็เลยว่าจะมาวางในที่ร้านด้วยค่ะว่า จะขายได้ไหมถ้าขายไม่ได้ก็กินเองนี่แหละจะกินซื้อมากินเองแต่แม่เวียนอ่ะ แต่แม่ผู้จัดการอ่ะ นางอยากให้ขายก็เลยเออแล้วแต่นางค่ะจะเก็บไว้กินเองสิบแพ็คจะกลับเอาไปฝากน้องด้วยสิบแพ็ค
เหรอ
ที่เหลือก็จะขายค่ะ โอเคนะคะขอบคุณนะคะป๊าป๊าแซ่บปะ ป๊าป๊าชอบกิน ใช่ไหม เราก็มีคนอยากส่งของให้เราอยู่นะป๊าป๊าแต่เราถือโอกาสดีว่า บอกน้องว่าเราเกรงใจนะป๊าป๊าเราเลยไม่รับดีกว่า เอาไป อืม
ไม่ไม่
อันนี้มาเรียง เรียงตัวนี้ให้เพื่อนๆดูหน่อยเรียงตัวนี้แหละ ให้ดูแม่เวียเรียงนะคะ
ไม่ใช่รังเดียว
ไม่ใช่รังเรียงแต่เราก็ใช้รังอย่างนี้แหละแม่กบ จะหันกล้องให้ค่ะ อ่า มันก็จะเป็นประมาณแผ่นอย่างนี้เนาะมูดี้นั่งลงครับมูดี้นั่งลงให้หมามีก่อน เออคนเก่งของหมามี เนี่ยก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้นะคะ มีวันหมดอายุนู่นนี่นั่นหมดค่ะ เนี่ยเวีย
คนพูดมากไม่ต้องกินเยอะหรอก
ค่ะ นี่ค่ะ แซ่บค่ะ
คนปากดีไม่ต้องกินเยอะ
กรอบ
คนปากดีไม่ต้องกินเยอะหรอก
นาน
เดี๋ยวไปจำไม่ค่อย
นาน จะวางตรงไหนคะ นาน
สลัดปรุงรสก็มีนะคะซองละสิบบาท อร่อยค่ะสลัดปรุงรส
อืม สุด
เอาเอามาอีกอันนึง
อ่ะอะไรค่ะ
จะเอาไว้ไปให้น้องนี่เหรอ
เอาให้น้องอันนึงให้เจี๊ยบอันนึง
เออ
แล้วแม่เวียจะเอาให้แม่เวีย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แม่เวียแมว
อืม
โอ้เดี๋ยวสั่งมาเพิ่มอีกก็ได้เนาะ อันนี้มันก็เหมือนกับแคบหมูเลยนะคะใช่ไหมก็กินไปเหมือนอร่อยดีอะค่ะ
เดี๋ยวบอกยายดวงแม่ดวงซื้อ
อ่าฮะ แต่ค่าส่งที่ส่งมาจากเชียงใหม่วันเดียวสองร้อยค่ะ สาหร่ายห่อละสิบบาท ซื้อมาห้าร้อยถามว่ากำไรขาดทุนนู่นนี่นั่นอยู่ไหนคะไม่ได้สนนะคะแค่อยากให้อ่าแค่อยากให้อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านฝั่งนี้ได้ชิมดูเนาะแล้วเราชอบกินเองด้วยไงที่เป็นคนชอบกินอยู่แล้วสาหร่ายเนี่ยเนาะ อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไม่ใช่วันที่ยี่สิบสิคะจีมีหมอนัดฟันอีกแล้วค่ะ เรียงฟันเราะข้างล่างค่ะต่อไป อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะอาคลิปไหนที่จิ๊พูดจาไม่ไพเราะหรือพูดจาหรืออะไรผิดพลาดอะไรจิ๊ขออนุญาตขอโทษตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการคอมเมนต์ ขอบคุณทุกอย่างเลย ขอบคุณมากๆค่ะโทรมมากช่วงนี้ เพิ่งตื่นนอนค่ะ ตื่นเที่ยง ตื่นเที่ยงทุกวัน ถ้าวันไหน เพราะเป็นคนที่นอนประมาณ หกโมงหรือนอนประมาณตีสี่อย่างเงี้ย ก็จะตื่นเวลานี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ